พระครูภาวนาญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมลเบิร์น และเลขาธิการสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย ได้เข้าร่วมการประชุมโต๊ะกลม ระหว่างรัฐบาลรัฐวิกตอเรีย และผู้นำชุมชนชาวพุทธ ณ อาคารรัฐสภาเมืองเมลเบิร์น ซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นโดยรัฐบาลภายใต้การนำของนางจาซินตา อัลลัน ผู้ว่าการรัฐวิกตอเรีย และนางอิงกริด สติต รัฐมนตรีกระทรวงกิจการพหุวัฒนธรรม Multicultural Affairs เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้นำชุมชนชาวพุทธ และหารือถึงแนวทางความร่วมมือในอนาคต ซึ่งในการประชุมได้มีการพูดคุยถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการสนับสนุนกิจกรรมพระพุทธศาสนาในรัฐวิกตอเรีย เช่น ขอให้รัฐบาลพิจารณาอนุมัติวีซ่าคณะสงฆ์จากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากวัดหลายแห่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางศาสนา ในการดำเนินงานและกิจกรรมเผยแผ่ธรรมะ การสนับสนุนการศึกษาทางพระพุทธศาสนาในโรงเรียนและชุมชน การจัดสรรงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ แก่กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การสนับสนุนสถานที่จัดงานให้แก่องค์กรพุทธใหม่ที่ยังไม่มีสถานที่ของตนเอง ซึ่งรัฐบาลรัฐวิกตอเรียให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะทั้งหมด และยืนยันว่าจะรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปพิจารณาในการวางนโยบาย และการสนับสนุนชุมชนชาวพุทธในอนาคต สำหรับการประชุมครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และชุมชนทางศาสนา ในการส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเสริมสร้างสังคมที่สันติสุข และเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งค่ะ